สวัสดีค่ะ เอฟ ซ
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ
มาแล้วได้อพี่น้องมาจะได้เกาะส่องหยังเกาะอันนี้
ช่องยายแอ๋วพาเพลินค่ะ
ยายแอ๋วพาเพลินเพิ่นเพิ่นมีเลขเลขเด็ดตัวเด็ดตัวดีตัวดังนะคะ
คลิปตลก
พี่น้อง
ให้ให้เป็น
มันนี่ก็เลย
ให้เป็นแนวทางนะจ้ะให้เป็นแนวทาง
ให้แนวทางเนาะ
จ้ะแนวทาง
อันเขามาจากงวดแล้ว
ให้งวดบางอย่างนี่เข้าอยู่สองห้า
งวดเมื่อกี้นี่
จ้าวัน
เขาสองหา
จ้าวันพุธบางอย่างนี่เข้าสองห้า
โอ้ เพิ่นเว้าถึงตำลาว
วันพุธบางอย่างนี่ แม่นตำลาวจ้าตำลาวจ้า
แม่นบ่ ตำลาว
ตำลาวจ้าศึกษามาหลายอาจารย์อยู่ร่วมอาจารย์ได้อันนี้ค่อยร่วมอาจารย์อืม
แอลพาเพลินแม่นบ่
จ้าจ้าแอ๋วพาเพลินค่ะ
อันยูทูบเบอร์ไหม
จ้า
ยูทูบเบอร์ก็เฮ็ดเฟซบุ๊กก็เฮ็ดแม่นบ่
แม่นแม่น
ได้
จ้ะ
ได้ยินว่าไอ้เพิ่นเว้าเรื่องเลขอะมีถืออยู่เด้
ไม่ข่อยก็มั่งอยู่
เรื่องลาวเรื่องไทยแม่นบ่อันนี้เป็นตำราแม่นบ่
แม่น ตำราลาวอันนี้
เมื่อนี้มาฮอดมาถึงแล้ว
จ้ะจ้ะ
อยากได้รัฐบาลไทยนำ
โอ้ยรัฐบาลไทยไม่คือบ่ทันได้คิดค่ะบ่ทันได้คิดอยู่
เอาก็คือเดี๋ยวนี้ล่ะ
ได้ ได้แต่ลาว
คือเดี๋ยวนี้ล่ะ
ตำลาว
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้เพิ่นขึ้นซะก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะพี่น้อง จับจูดแอลพาเพลินได้อมื้อนี้
โอ้ยจูดข่อยอุบาท
มากระจูดแล้วเนาะบ่ได้เห็นหล่น
เอาอยู่เฮิบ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 อยู่เลขไทยจ้าเลขไทยอันนี้
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
เออ จ้าได้สูตรมา
อ่ะเป็นสูตรคิดคำนวณนะเนาะค่ะ
จ้า ได้มาเจ็ดสี่หนึ่งแปดเลขวิ่งเลยค่ะ
โอ้
อันนี้ไม่ไฟมากก็แล้วแต่ แล้วแต่วิจารณญาณค่ะ แล้วก็มีห้ามีสองมีเก้าเลขมากพอสิจับคู่ให้สิเจ้าเด้อบาทนี้เด้อ
เลขเลขวิ่งตัวไหนจ้ะงวดนี้
งวดนี้นะค่อยมัก ค่อยมักเก้าอ่ะ
อ่ะ
เก้าเด้มา
เขียนเขียนออกมาพี่อ่ะมันจังสิเดียวสิเราหลอกให้เก้า
เก้า เก้า เก้าค่ะ
เลขวิ่งคือคือมีเก้า
แมนแมนแมน
มีแต่ตัวเลขวิ่ง
นี่
นี่ตัวหนึ่งสอง
ลีกวิ่งกับตัวเดียวเท่านั้นตัวเอามันเน้นเน้นเนื้อเนื้อไปเลยเด้อ
โอ้แน่นอนเลย
โอ้ ยลองเบิ่งกับเฮาเฮามาเก้า
อ่ะอ่ะจัดไป จัดไป
มาเก้ากับจับคู่เนาะ
ค่ะ
จับคู่ก็เป็น
อ่ะ
เก้าสอง
ค่ะ
เป็นเก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็เก้าแปด
เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด
จ้ะ
รักเก่ามากแม่นบ่
แมนแมนแมนค่อยมาเก้า
มันแสดงว่ามันใจเก่า
แมนเก้าแปดแล้วก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หกหกคู่
คือวิ่งลูดเก้า
จ้ะ
คือสายเก่านี่คือจับหมดเลย
จ้ะ
แต่ว่าแอลนี่จับให้เน้นๆคือหกคู่
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะหกคู่
อืมอ่ะเน้นๆด้วยบัดนี้
เน้นบ่
วงกลมให้แน่มันหลายตัวเทื่อคน
เฮ้ยข่อยมัก
เทื่อคนงบหน่อย
ข่อยมักนั่น เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ข่อยมักเก้าหนึ่ง
ตัวเดียวเลยมันบ่
แล้วก็
ตัวใด
เอาเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง ตัวเน้นๆเนาะ
นี่อ่ะพลิกหลอกมา
เก้าหนึ่งเก้าสอง
จากเก้าสามเป็นเก้าสองเก้าหนึ่งเฮ็ดจังใด ว้ายเพื่อเพิ่นล็อกไว้เนาะ
ไปกลับบนนี่
ไปกลับค่ะไปกลับเพื่อความมั่นใจ
นะ เอาเพื่อความมั่นใจ
บ่กลับตับแตกได้เขาว่าแม่นอยู่บ่
เออว่ากลับตับแตกได้พี่น้องเขาก็ย่านตับแตก
น่า ห้อยกะตับแตกข่อยตับแตกดู
แต่ว่าไอ้
เลขสามตัวบ่
โอ้เลขเลขดังบ่มีเนาะอยู่นี่เนาะ
บ่บ่บ่
ของเขานี่ลีกลีก
เฮ้ยเขาอันดิเขาอันเฮา
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ล็อตเก่านี่มันมาอยู่แต่ว่าเก้าสามนี่ของอันแอลพาเพิ่นนี่บ่มีพี่น้อง
บ่บ่
เพิ่นมาเน้นเก้าสองกับเก้าหนึ่ง
แม่น
เก้าสามนี่เป็นเลขดัง
แม่น
หาซื้อบ่ได้แล้ว
ไม่เฮาก็เอา
บ่
ย่อลงมาแหน่จักหน่อยแล้วเนาะจากเก้าสามก็เป็นเก้าหนึ่งเก้าสองไปจังซั่น
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เจ้า
โอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
บ่
ลองเบิ่ง
แท้บ่เจ้า
ของแท้
เออ
แน่นอน
<laughs> บ่ทันได้เชื่อแล้วเพิ่งมาถ่ายเนาะแฟนชม <laughs> สามตัวมีอยู่บ่จ้า
มีมีข่อยเฮ็ดให้
เอาเอาเอา
เอานี่เก้า
เก้าอะไร
โอ้
เก้ายังเนาะ
โอ้ย
พี่น้อง
มันก็สิบ่อันบ่เนาะเก้าหนึ่งสอง เนาะ
เก้าหนึ่งสอง จักแล้วก็ตามสูตรเจ้าว่าจังได๋แซ่
เนาะ
มันมาแท้มันบ่ไอ้ตามสูตรนี่
โอ้ยเอาเอาเอาเลยมั่นใจ
อันบ่อันบ่รู้
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปโลด
อันบ่อันบ่รู้บ่
แม่น
แต่ว่าที่แน่ๆ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
จ้ะ
มีเท่านี้มันว่าจะเลขสูตร
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นเขียนตัวน้อยอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ เอฟ ซี เก้าหนึ่งสอง
แม่น
เลขวิ่งนี่เลขอะไร เจ แอล พูดให้ฟังชัดๆหน่อย
เลขเก้าเลขเก้าเก้าค่ะมาเก้าค่ะ
มาแท้อยู่บ่
ของแท้
อืม
ของแท้ค่ะของแท้
สูตรนี้เฮ็ดประจำบ่จ้ะ
แม่น
ฮะ
แม่นบ้งแดงๆให้เลยนี่
อ่ะ
วิ่งเก้า
ตัวแดง
ตัวแดงๆ
ๆบ่มีแม่จิกไงอยู่บ่ติอืมบ่ อ๋อบ่มีเฮ็ดจะได้ล่ะพี่น้องสิได้เห็นละบาดนี้ อ่ะ
โอ้ยเห็นเห็น
นี่บ่
ซูมเข้าไป
อ่ะเอามาซูมซูม
เออซูมเข้าไป
เดี๋ยวเด้อ
ยนต์เด้อเนาะ
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกแปด ย่อจังสี่ได้อยู่บ่
เอาเบิ่งกระดูก
ย่อได้บ่
บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้อ่ะอ่ะอ่ะซูมซูม
ซูม โอ้ยกล้องของแท้ต้องซูมได้แหม
ซูมได้อยู่
ของแท้นั่น
แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้ข้างๆก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ แอลพาเพลินเด้อพี่น้องฝากติดตามเพิ่นนำในเด้อจ้าอันผู้ใดอยากเข้าไปติดตามนะคะ งวดนี้เพิ่นเพิ่งติดตามงวดแรกเพิ่นจะเขินได้นี่เฮ้ยว่าเขินล่ะคันเลขมันแม่นนั่น งวดนี้นะคะแอลพาเพลิน อดบ่ได้บ่เคยออกช่อง แอดมินกับหัวน้ำเด้อบาดนี่ ขำหยังล่ะคะ เจแอล เอา
โดน โดนแน่ๆ โดน
โดนแน่ๆนี่คือหยังตัวใดสิโดน เก้านี่บ่
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
โดนเต็ม จัดไป
อ่ะโดนแน่ๆว่าสั่น
ลบเล็บก่อน
สามตัวเก้าหนึ่งสองเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าสี่เก้าแปดและเจ็ดหกเอามาแต่ใส่เจ็ดหกนี่
ลบเล็บ จ๊ะ
เลขมากบ่
มันลอยมา
ค่ะอ่ะโอเค เอา
ข่อยหาว่าข่อยมั่นใจเด้ พี่น้องเอ้ย
เออ
เออแลนเก่านี่
มั่นใจพ่อสำใดบ่ทันได้มาจักเทื่อ
ว้ายก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนข่อยได้อยู่เด้หกเก้าเก้าหกเออ แมนพี่น้องอือ
บ่ได้โม้แม่นบ่
แมนอือแมนแมนอยู่ พี่น้องอือ
แอวพาเพิ่นพี่น้องแอวพาเพิ่นฝากไปติดตามแน่
มาเก้าเอ๊ะจังได๋ก็มาเก้ามื้อนี่อือข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะ
งวดที่แล้วไปเจอได้เขาบ่บอก
อย่าลืมได้
เอฟ ซี นะคะ
ไว้ก็เข้าแล้วหกเก้าเก้าหกไว้เอ็ดสูตรนี่แหละข่อยเอ็ดนั่นอีหลีข่อยเอ็ดสูตรนี่เต็มๆเลย
แม่นบ่
เขา
เจ้าเฮ็ดสูตรนี่บ่
แม่นเต็ม
นี่บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เอองวด้นี้ก็ต้องเขา
โอ ไอ้งวดที่แล้วนี่เขาอีหยังก็หกเก้า
หกเก้า
ปกติสิให้จักคู่
ไม่ซ้ำนี่ละ
หกคู่นี่บ่
แมนแมนโอ้ยลืมว่ามันโคก
เอาเว้าเว้าบันโคก ขออนุญาตเด้อพี่น้องอันอันเจ๊ตังกับแอลนี่จะเป็นคนบ้านนี้บ่ได้เจอกันโดนแล้ว
แมนแมน แมนเบาเล่าวข้อยก็จะตกแน่จักหน่อย
ขั้น เอาเว้าเว้าตรงๆได้ขั้นเขียวได้อยากเว้าผู้ไทยเนาะ
อืมเออ
เอาเอาผู้ไทยซะเนาะฮะ
แมน เออ
เออแต่ว่าอยู่
อืม
เอาผู้ไทยเนาะ
อืมอืม
เก็บชื่อเลย
แมนเบาผู้ไทยนี่แหละอืม
ฟังสันว่าทางผู้ไทย บ่แม่นบ่แม่นลีลาได้ท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้ว่าเธอเคยทักทักกันน่ะนะ
แมน แมนจ้ะ
เป็นผู้ไทยแน่ลาวแน่เนาะ
จ้ะแมนจ้ะ
คน เอฟ ซี ก็จะสับสนแต่ว่ามื้อนี้จะตั้งมากอะ
เออ แน่นอนเลย
พอดีว่าให้จังใดก็สิมาขอเลขเพิ่นนี่ล่ะ
เฮ้ยนี่แหละค่อยเอ็ดสูตรนี่แหละได้ อืมค่อยได้อยู่
บ่
ร้อยคูณร้อยค่อยเอา
โอ้ได้ร้อยคนบ่
โอ้ยค่อยได้ร้อยหนึ่ง
โอ
เต็มเลย
้ บ่
คาราเบล
เต็มคาราเบล
อืม
เอ้าบอกเอฟ
งวดงวด
ซี ซะงวดนี้
งวดนี้ก็มาเก้าคือเก้ามักมักเก้าสองกับเก้าหนึ่งค่อยอันนี้นั่น
ชอบที่สุด
แมน
จะเป็นเก้าสองเก้าหนึ่งนะคะเอฟ
แมน
ซี
แมนเออ
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่สู
นี่ก็บอกกระโดดเด้
บอก
สดสดร้อนร้อนไหมไหม
อ๋อหมายหมายความว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มศึกษา
แมน
ก็เลยเพิ่งเฮ็ด
แมน
โอ้เจ๊ตาก็เลยฝ่าวมากนะคะพี่น้องก็เลยอยากฝาก
นี่แหละ อืม
เอฟ ซี วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันนี้บอกวันที่สามสิบอันนี้นั่นวันที่หนึ่ง
แต่ว่า
มันเลขไทย
เลขของไอ้รัฐบาลไทยนะคะของแอลภาพเพิ่นนะคะ
แมน
พี่น้องเดี๋ยวฝากถึงงวดแรกกันแล้วกันเนาะ
จ้ะฝากเป็นงวดแรกเลย
เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เด้อพี่น้องมันมันตัวน้อย เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าบ่เห็นตัวเลขอ่ะย้ำตัวเลขให้เพิ่นแน่ค่ะ
มี
ย้ำตัวเลขเลขวิ่ง
เลขวิ่งคือเก้า ย่อยลงมาที่ชอบก็คือเก้าสองกับเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เลขหกตัวก็เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่
ค่ะ
ลงเขียนพิษอยู่เจ็ดหกเพื่อมันถืออืม
สามตัว ตัวไหนเขียนผิด
เลขสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
แมน
อ่ะไอ้หยังเจ็ดหกเอาบ่นี่
เอารถ
เอาโลดเนาะเพื่อมันออกเนาะ
ไว้เขียนผิดเพื่อมันออกเอ็ดจังใด
<laughs>
เนาะ
แต่ที่เอาตามนี่พี่น้องฝากเอฟซี
มือมัน มือมันไปเองเฮ้ย
ไว้นะคะ
เอ็ดจังไหนมือไปเองเนาะสุเจ้าว่าอยู่บ่ปกว่าจังสันแหละอื้อ
อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ๊ตังก็บ่เคยมาถ่ายแอลพาเพื่อนจากเทือมานี่ก็เลยอยากมาถ่ายให้
แม่นแม่น
เอฟ ซี ได้เบิ่งเพื่อบางคนอาจจะชอบเนาะแถวเนาะ
จ้ะจ้ะ
ฝาก เอฟ ซี ในเด้องวดนี้เด้อพี่น้อง
จ้า
แล้วก็ฝากอะไรนะติดตาม
แอลพาเพลินค่ะยายแอลพาเพลินค่ะ
ยายแอ๋วพาเพลิน
ค่ะ
ทาง เฟซบุ๊ก มันบ่
จ้ะ
คลิปเจ้าเฮ็ดหยังเว้าให้ เอฟ ซี ข่อยฟังให้ดู
คลิปตลกค่ะคลิปตลก
เอาเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งนี่
เฮ้อ
<laughs>
เฮ้อซื่อๆเขาก็หัวแล้วคอยนั่นเฮ้อตัว
ก็สิว่าเฮาเป็นบ้าเนาะ
เอ้าข้อยก็สายบาเด้ข้อยก็ไปเอายาฟ้าใส่อยู่เด้
บ่ บ่
อืม
บ่
สามเดือนเท่านึงค่อยไปเอา
บ่
อืมคลายเครียดได้กินแล้วยิ้มอยู่มัดมือยา
เอาแต่ว่าพี่บ้าเฮ็ดเลขก็คือออก
ไว้ลองเบิ่งเฮ้ยลองเบิ่งเฮ้ย
หกเก้าว่าซั่น ฮะ
ข้อยก็กินยาเนาะ
บ่
ข้อยก็เบ้านุ่งคนใดแล้วเนาะกินยา
อ๋อก็ดูแลตัวเอง
ไว้ก็แม่นเด้อ
แต่ว่าเฮ็ดออกมานี่มันเปเนาะ
ไว้เพื่อจังไดเลขกี่บาออก
เออ
เนาะสุเจ้า
เอาอย่างตัวเลขตัวที่มากที่สุด
แน่
สุดท้ายสุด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 ตัวเด่นตัวเน้นสุดสุด
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เท่านี้บ่
แม่น
โอเคพี่น้องจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะยายแอ๋วพาเพลินทางเฟซบุ๊กนะคะ
ค่ะยายแอ๋วพาเพลินค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดคลิปแบบสนุกสนาน
จ้ะคลิปตลกแม่นคลิปตลกคลายเครียด
เน้นบ่คลิปตลก อ่ะขอบคุณค่ะแอ๋วขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องได้เจอกันใหม่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ้ค่ะ